สวัสดีครับน้องกระต่าย วันนี้ผมมาชวนคุณครูมาร่วมงานกับเราหน่อยสนใจไหมครับ
คุณพี่เสือคะ คงแปลกใจใช่ไหมคะที่ทำงานด้านประกันชีวิตแล้วมาชวนฉันได้อย่างไร
ครูกระต่ายครับ คุณครูเป็นครูมากี่ปีแล้วครับ แสดงว่าต้องมีลูกศิษย์จำนวนมากใช่ไหมครับ
ค่ะ สอนมาหลายปีแล้วค่ะ มีลูกศิษย์หลายรุ่นจริงๆ
ผมรู้สึกชื่นชมและยกย่อง บุคคลที่อุทิศตัวเอง ในการสั่งสอนอบรมเด็กๆ ซึ่งจะเป็นอนาคตของประเทศชาติจริง ๆ ทุกครั้งที่คุณครูรับสอนพิเศษเด็กที่ผู้ปกครองมาขอร้องให้สอน คุณครูคิดอย่างไรก่อนรับสอนครับ คงเป็นเพราะนอกจากจะทำให้มีรายได้เพิ่มแล้ว สิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือ จะทำให้ลูกศิษย์ของคุณครูมีความรู้ ความเข้าใจในการเรียนมากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นอย่างที่คุณพี่เสือพูดค่ะ
เห็นด้วยไหมครับว่าคนเป็นครูส่วนใหญ่ มีความรู้สึกของการเป็นผู้ให้สูง แต่ขอโทษนะครับ คุณครูเคยมองอนาคตของตนเองหรือไม่ เคยตั้งความหวังหรือวาดอนาคตส่วนตัวไว้บ้างไหมว่า เคยอยากมีบ้านหรือรถที่เป็นของตัวเองหรือเปล่า
ก็มีค่ะเหมือนคนทั่วไป
คุณครูครับ ไม่ทราบว่าหากสอนหนังสืออย่างเดียว รายได้ที่ได้รับต้องใช้เวลานานไหม กว่าจะบรรลุเป้าหมายที่วางไว้ ดังนั้นถ้าต้องให้เวลานานมากๆ กว่าจะได้สิ่งที่ต้องการ ถึงตอนนั้นก็คงแก่มากเลย ถึงเวลานั้นเราก็ไม่สามารถชื่นชมและใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เหมือนในช่วงหนุ่มสาวใช่ไหมครับ จากประสบการณ์การเป็นครูของคุณครู เมื่อพบว่าลูกศิษย์ของเรามีปัญหาที่จำเป็นต้องออกจากโรงเรียนกลางคันเพราะขาดผู้อุปการะ คุณครูแก้ปัญหาอย่างไรครับ
ก็ช่วยตามกำลังที่ทำได้ค่ะ แต่บางครั้งก็ช่วยไม่ไหวจริงๆ
เนื่องจากปัญหาเช่นนี้เป็นปัญหาใหญ่ เพราะนั่นหมายถึงเงินจำนวนหนึ่งที่ต้องจ่ายเป็นค่าเล่าเรียนเด็ก ทำให้เราถึงแม้ว่าอยากช่วย แต่ก็ไม่สามารถช่วยได้ใช่ไหมครับ เรารู้สึกเสียใจไหมครับที่ช่วยไม่ได้ ในความคิดของคุณครู คิดว่าการศึกษาจำเป็นสำหรับเด็กไหม ทุกคนควรมีโอกาสเรียนจนจบการศึกษาใช่ไหม แต่ในความเป็นจริงเป็นไปได้ไหมที่ลูกศิษย์ที่เรียนหนังสืออย่างเรา ก็มีทั้งเรียนจบและไม่เรียนจบ ลูกศิษย์บางคนเรียนดีมาก แต่ไม่มีเงินจึงเรียนไม่จบ ถ้าเราสามารถช่วยลูกศิษย์ได้จริง ๆ แล้วเราไม่เดือดร้อน เราจะมีความรู้สึกดีขึ้นไหม ถ้าเรามีโอกาสช่วยลูกศิษย์ได้จริง ๆ เราจะทำไหม
อยากช่วยมากค่ะ แต่ไม่รู้จะทำอย่างไร
ไม่ทราบว่าคุณครูเคยได้ยินเรื่อง โครงการกองทุนการศึกษาไหมครับ ถ้าผู้ปกครองทุกคนมีโครงการกองทุนการศึกษา นั่นหมายถึงว่าลูกศิษย์ของคุณครูทุกคนสามารถจบการศึกษาอย่างแน่นอนคุณครูว่าดีไหมครับ
ฟังดูน่าสนใจค่ะ
คุณครูครับ ถ้ามีงานอีกอย่างหนึ่ง เป็นงานที่ดีที่สามารถช่วยสร้างอนาคตของเด็กๆ แบบที่คุณครูทำอยู่แล้ว และงานงานนี้ก็สามารถทำให้ได้เป้าหมายที่คุณครูต้องการบรรลุในเวลา ห้า ปี สิบ ปี คุณครูคิดว่างานนี้น่าสนใจไหมครับ ในฐานะเป็นครู คุณครูเพียงแต่ไปพูดกับผู้ปกครองของลูกศิษย์ทุกคน ให้เขารักลูก และมองเห็นความสำคัญของการศึกษาที่จะสร้างอนาคตให้แก่ลูกของเขา ชี้ให้เขาเห็นว่าปัจจุบันพ่อแม่ที่ฉลาดที่รักและห่วงใยลูกของเขา จะมีการเตรียมส่วนหนึ่งสำหรับอนาคต เรียกว่าโครงการทุนการศึกษา ให้แก่ลูกของเขา หน้าที่ก็คือไปสอนพิเศษ เรื่องโครงการทุนการศึกษา แก่ผู้ปกครองของลูกศิษย์เรา แล้วรู้ไหมครับ ผู้ที่จะพูดเรื่องทุนการศึกษาได้ดีที่สุด ก็คือคุณครูที่รักและห่วงใยลูกศิษย์ที่แท้จริงอย่างคุณครู
ฟังดูดีค่ะ แต่อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม
คุณครูครับ ถ้าผู้ปกครองของลูกศิษย์ทุกคน มีโครงการทุนการศึกษาให้แก่ลูกของเขา คุณครูก็จะสบายใจได้ว่า อนาคตของศิษย์ทุกคนเรียนจบได้แน่ ๆ คุณครูว่าโครงการทุนการศึกษานี้น่าสนใจไหมครับ คุณครูอยากรู้ไหมครับว่าโครงการทุนการศึกษาเป็นอย่างไร พรุ่งนี้เวลาบ่ายโมง ขอเชิญคุณครูที่สำนักงาน Rapid Life มีอะไรดีๆ ที่เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการทุนการศึกษาจะให้ดูมากมาย และขอยืนยันว่าคุณครูจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ไม่ทราบว่าวันนี้คุณครูมีรูปถ่ายขนาดหนึ่งนิ้วสักสองใบไหมครับ เพื่อเตรียมเอกสารไว้ก่อน
มีค่ะ งั้นไปดูกันเลยนะคะ
ดีมากครับ ผมมั่นใจว่าคุณครูจะชอบโอกาสนี้ เพราะจะได้ทั้งช่วยเหลือลูกศิษย์และสร้างอนาคตที่ดีให้กับตัวเองในเวลาเดียวกัน